สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปบ้านสวยบอกต่อนะคะ วันนี้งดละครสั้นหนึ่งวันนะคะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ ละครสั้น เดี๋ยวเราตามไปดูบ้านหลังนี้กันนะคะ พี่ปอจะบอกว่าน่ารักมากก็ไก่แบบให้ล้านตัวเลยอะให้ล้านตัว คือแบบว่าสวยเวอร์วังอลังการมากเลยอะถ้าพี่ปอสร้างได้แบบนี้นะ คือแบบ โอ้โห สุดยอดดูดิ ออกแนวแบบว่า หวานแหววอะ พูดไม่ถูกอะน่ารักมากเลยอะคนที่สร้างนี่คือแบบ จะบอกว่าไงดีอะ นี่เขาบอก welcome อ๋อยินดีต้อนรับด้วยนะจ้า <laughs> คือบอกว่า ยังไงดีอะสร้างสร้างยังไงให้ได้แบบนี้ ต้องใช้เวลาแค่ไหนแล้วคนสร้างคือแบบว่า เก่งเวอร์อะโอ้คือแบบเห็นป่ะดูดิแต่ละ detail คือแบบลงรายละเอียดได้ดีมากอะพี่ปอเห็นแล้วแบบ โอ้โห แม่เจ้า แม่เจ้าดูดิ คือต้องแบบมีหัวทางด้านก่อสร้างนิดนึงอะ เห็นปุ๊บแล้วรู้เลยว่าต้องวางอะไรไว้ตรงไหนบ้างอะ มันไม่ได้เรื่องง่ายเลยนะ คือมันเป็นเรื่องยาก หลังจากที่พี่ปอสร้างอยู่หลังหนึ่งไงอีบ้านหลังเขาอะ คือมันก็ยากอยู่นะ โครงสร้างอะไม่ยากเท่าใส่พวกเอ่อเฟอร์นิเจอร์ โอ๊ยลิ้นจะพันกันทำไมเนี่ย <laughs> สอเสือ โครงสร้างอ่ะมันไม่ยากเท่าเฟอร์นิเจอร์นะ ที่จะเอามาวางแล้วให้มันแบบว่าลงตัวและลงล็อกและสวยงามขนาดนี้ดูดิทุกคน โอ้ยโอ้ยสวยอ่ะ ลองเข้าไปดูนะ เดี๋ยวพี่ปอจะทิ้ง ไอ ดี ของเขาไว้ให้นะ นี่ดูดิ อันนี้ต้องก๊อปหรือเปล่า <laughs> เก็บใส่หัวไว้เลยอันเนี้ย ต้นไม้สวยมาก โอ้ย มันไม่ใช่แค่เอาต้นไม้มาวางเฉยๆนะทุกคน มันต้องมีรายละเอียดอีกอะว่าเอ้ยต้องเอาอะไรมาวางอะไรให้มันดู แบบว่าดูดีโต๊ะเนี่ยมันไม่ใช่แค่โต๊ะธรรมดานะดูดิ กระจงกระจกมันไม่ใช่แค่แบบเอามาวางแปะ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 รู้เรื่องไม่ใช่นะ โอ้โห ตบมือให้เขาหน่อยแล้วทำไมพี่ปอเดินอย่างเงี้ย <laughs> ทำไมเดินเอียงๆเออนั่นดิอ่ะโอเคกลับมาแล้ว ดูดิ จัดเรียงได้เหมือนบ้านคนแบบมากเลยอะโอ้โหห้องห้องครัว ดูดิให้ดูให้ดูผนังโอ้โหแบบแม่เจ้า แม่เจ้า <laughs> โอ้ย สวยมากอะ ไม่รู้จะพูดคำว่าสวยขนาดไหนใครเจอบ้านสวยกว่านี้มั่ง บอกพี่ปอด้วย เออโอ้ยบ้านสวยบอกต่อเลยจริงๆหลังนี้ควรมาเยี่ยมชม แต่เขาไม่ให้เราก๊อป <laughs> เขาไม่ให้เราก๊อปจ้าพี่พี่ปอจะมองก็พี่ปอจะมองโต๊ะอยู่เขาทำไง โต๊ะสองชั้นนี่มันทำไง เดี๋ยวขอใช้สติปัญญาอันน้อยนิดของพี่ปอดูก่อน ใช้สายตาอันแหลมคมดูก่อนว่าเฮ้ยโต๊ะมันแบบนี้มันทำไง โอ้ยเปิดโลกจ้า เปิดโลกอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูชั้น ชั้นสองฝั่งนั้นของเขาดีกว่า โอ้สวยมากมันไม่ใช่เอามาวางละเกะละกะนะคือแบบโอ้ยดีอ่ะนี่คือต้องแบบว่าฝึกฝนมาชำนาญแล้วอะใครมือใหม่อะคือแบบต้องร้องเลยอะโอ้โหสวยจังเราจะสร้างได้แบบนี้ไหมอ่านั่นน่ะเด็โอ้โหคือแบบเห็นแล้วแบบของเรานี่เป็นเอ่อขี้มดไปเลยอะ <laughs> โอ้ยน่ารักโอ้ยน่ารักเวอร์ดูดิสวยมากเลยทุกคนอ๋อนั่นกระถางต้นไม้เขาใช้ที่อะไรนะที่อาบน้ำอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะที่อาบน้ำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสระอาบน้ำอ่ะ <laughs> บ้านไม่มีอ่ะอ่างอาบน้ำเอออ่างอาบน้ำใช่ดูดิเก๋ๆแต่อันนี้เห็นหลายหลังแล้วนะที่ใช้แบบเนี้ยเออเอามาประยุกต์ใช้แบบเลิศอ่ะดูที่นอนดิเอาเหรียญบาทลงไปนี่เหรียญบาทเด้งดึงดึงดึงเลยนะโอ้โหที่นอนดีมากแล้วนี่อะไรโคมไฟจ้าไม่ธรรมดาอือหือโคมไฟสวยจริงยกกลับบ้านได้ไหมเนี่ยโอ้โหโคมไฟนี่พี่ปอให้ล้านคะแนนเลยอะสวยความคิดสร้างสรรค์ไอเดียดีเลิศขอก๊อปโคมไฟหน่อยนะ <laughs> ทำได้เหมือนเขาหรือเปล่าดีกว่าคือมันต้องใช้ความพยายามมากไม่ใช่เรามองแล้วแบบเฮ้ยเหมือนง่ายเนาะมันไม่ง่ายดูดิบ้านอะนี่นะไอดีของเขานะจ๊ะอ่าใครชอบก็เข้าไปดูได้นะจ๊ะโอ้น่ารักมากเออนี่ <sighs> โอ้ยหลังที่สองนะจ๊ะที่พี่ปอเห็นแล้วแบบตกหลุมรักแบบสุดๆโงหัวไม่ขึ้นเลยอะถ้าเป็นผู้ชายนี่คือแบบว่าไปสุดๆเลยนะ <laughs> ไปให้แบบกระเป๋าฉีกกันไปข้างหนึ่งเลยโอ้ยสวยมากถ้าเป็นผู้หญิงนี่คือนางฟ้านางสวรรค์เลยน่ะ <laughs> พี่ปอก็เวอร์ไปอ่ะจริงเนี่ยหลังนี้หลังที่สองพามาดูแค่สองหลังก็ใจละลายแล้วว่าทุกคนใครมีสวยกว่านี้บอกพี่ปอด้วยและเม้นบอกด้วยพี่บ้านอะไรเดี๋ยวจะตามไปดูอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ top เม้นอะ top list เออมันเป็นอยู่ในหนึ่งติดหนึ่งในยี่สิบหลังปะของบ้านสวยอะเออของที่เกมนี้เขาแนะนำมาโอ้โหละลายเลยจ้ะแม่จ๋าถ้าพี่ปอสร้างได้แบบนี้นะขอแบบโอ้โหแบบไม่รู้จะพูดว่าอะไรถ้าพี่ปอสร้างได้แบบนี้นะน้องๆพี่ปอจุดพลุเลยอะโอ้โหจุดพลุเลี้ยงโต๊ะจีนเลยอะจริง <laughs> เลี้ยงโต๊ะจีนใครพี่ปอ เลี้ยงโต๊ะจีนใครก็ไม่รู้ เลี้ยงโต๊ะจีนเลยอะโอ้โหแบบ โอ้โหไม่ธรรมดาอือหือไม่ธรรมดา โอ้ยดูดิกระจกกระจกเอ้ยกระจกพี่ปอเคยทำแล้วคล้ายๆแบบเนี้ย อันนี้กระจกทำได้อยู่อ่ะ ดูเด้อะไรเนี่ยโอ้โหห้องนั่งเล่น ทำไมฉันต้องเดินท่านี้ <laughs> ทำไมฉันต้องเดินท่านี้ด้วยไม่เข้าใจ บ้านก็จะมีประมาณสามชั้นนะ โอ้โห พี่ปอจะโอ้โหอีกนานไหม คือมันแบบเหนือความคาดหมายเหนือความ เอ่อ ความ ความสวยเออ มันเหนือเกินไปแบบ โอ้โห สวยอะ่ะ เนี่ยเห็นปะ พอเขาเปิดเกมให้เราได้ดูบ้านชาวบ้านชาวช่องเขาแบบ เราก็จะแบบเห็นความสวยงามของเขาเลยดูดิ โอ้โหย โอ้ย โอ้ย สวยมาก อ่ะ ชั้นสุดท้ายของเขาก็จะเป็น โอ้โห สามชั้น บ้านสองชั้นนี่ว่ายากแล้วนะ โอ้โห นี่ทำสามชั้นจ้า โอ้โห ของเขิงวางได้แบบ ลงตัวเหมือนบ้านคนมากเลย พี่ปอไม่ได้สร้างบ้านแบบนี้มานานชาติหนึ่งแล้ว บ้านริมทะเลก็ลบทิ้งไปแล้วขนาดนั้น น่าจะเอามาแบบ รีโนเวทใหม่เนาะ โอ้ย น่ารัก น่ารักเหลือเกิน น่ารักมาก นี่ โอเค เดี๋ยวพี่ปอจะให้ดูเอ่อ ไอ ดี เขานะสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปดูก็ลองกด ไอ ดี นี้เลยนะจ๊ะ อ่ากดเข้าไป ห้าสองหนึ่งหก หนึ่งห้าศูนย์สอง เจ็ดสี่เจ็ดแปด สองแปด คือพี่ปอมองนี่คือ เลขมันเล็กมากมองไม่เห็นเลยนะอ่ะจริงๆ อ่า โหยพี่ปอตอนนี้คือพี่ปออยากเป็นไรฝุ่นของที่นอน พี่ปออยากเป็นฝุ่นบนโต๊ะ <laughs> อยากอยู่บ้านหลังนี้มากเลยทุกคน อยากเป็น เอ่อ อะไรเดีย มันพูดไม่ออกอยากเป็นสีติดผนัง <laughs> อยากเป็นฝุ่นที่พรม <laughs> โอ้โหพี่ปอโคตรเวอร์ <laughs> เออใช่ โคตรเวอร์ อยากเป็นใบไม้ที่ต้นมะพร้าว พี่ปอสุดติ่งแล้วพี่ปอ โอเค แล้วเจอกันใหม่กับพี่ปอในคลิปต่อไปนะจ๊ะ ไปละเซ็ง ไปละจ้า บ๊ายบาย <laughs>